สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่บ้านที่ดูไบแล้วนะคะ กลับมาทำทุกอย่างมาตัดต่อมาพากย์ทุกอย่างที่ดูไบนะคะ เพราะว่าหลังจากลงคลิปที่หนึ่งไปก็เที่ยวสะบัดเที่ยวทุกวันแล้วมันเหนื่อยมากก็เลยไม่มีเวลาตัดต่อเลยนะคะ ก็เลยจะมาบอกว่าความตื่นเต้นหรือว่าความกระปรี้กระเปร่ามันอาจจะไม่เหมือนกับคลิปหนึ่งเนาะ เพราะว่าคลิปหนึ่งเนี่ยเราพากย์เราตัดต่อทุกอย่างตอนที่อยู่ Argentina มันเลยได้ความแบบสดใหม่ทางความรู้สึก แต่ว่าวันนี้เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ พร้อมกันไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู อี พี สอง ใน Argentina กันเลยจ้า เย้ Good morning วันที่ สาม ก็คือวันนี้เดี๋ยวต้องเช็คเอาท์โรงแรมละ แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันหลังจากนี้แล้วก็จะไปเดินเล่นแถวซานเตลโมนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ มันจะมีตลาดเมร์กาโดเดซานเตลโมพอดี แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปสนามบินเพื่อบิน flight ตอนตีสามไปอีกเมืองหนึ่งกัน เย้ไปเจอกัน
ไปเช็คเอาท์จากโรงแรมเก่ามาแล้ว ตอนนี้ เอากระเป๋าไปฝากไว้แถวๆซานเตลโม เพื่อที่เราจะได้มาเดินเล่นกันอย่างไม่พะรุงพะรังนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินไปตลาดกัน น่าจะเป็นตรงนี้แหละ เพราะว่าคนเยอะมาก น่าจะถนนเส้นนี้อะ
เอาจริงตลาดมันมีความคล้ายตลาดเมื่อวานอยู่นะ มันก็จะมีความแบบงาน handmade งาน craft มีพวกก้านไม้หอม มีเทียนอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือมีของเกี่ยวกับเมสซี่เยอะมาก แล้วก็น้องมาฟาวด้าน้องการ์ตูนตัวนี้ค่ะ เป็นการ์ตูนที่ดังมากๆในอาเจ
มึงคือมันยาวมากจริงๆ แบบ เดินมาจากข้างหลังอะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ แล้วก็มีข้างหน้าต่อไปอีก คือมันมันไม่หมด มันยาวมาก
คือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบมันจะใหญ่ขนาดนี้ไง เราก็แค่นึกว่ามันจะเป็นตลาดเล็กๆเหมือนเมื่อวานอะไรอย่างงี้
มันมีอีกอันหนึ่งอะ ต้องข้ามไปอีก
เราเดินข้ามถนนมาได้สักแป๊บหนึ่งใช่ไหม เราก็มาเจอเวิร์กตรงนี้ มันก็จะมีพวกอาหารขาย มีร้านน้ำปั่น แล้วก็มีแบบพวกโชว์ดนตรีสด โชว์แทงโก้อะไรอย่างงี้คิดว่านะ แล้วก็ร้านขายน้ำปั่นตรงนี้นะคะ นางแปลคำว่าทิปว่าเคล็ดลับ แบบโอ้ยน่าเอ็นดูมาก ฉันก็ไม่กล้าไปแก้ให้เขาไง เพราะแบบปกติมันก็คงไม่ค่อยมีใครอ่านออกอยู่แล้วปะ
ตอนนี้คือเป็นนักท่องเที่ยวเต็มตัวสุดๆ มึงแต่ว่าเดินมาชั่วโมงหนึ่งแหละ ยังไม่หมด คือมันยาวแบบ ยาวมากๆอะแบบว่า หลายกิโลมากๆ
เวอร์ปะ หลายกิโลอะไร จริงก็คือระยะทางทั้งหมดอะประมาณกิโลเดียวเองนะ แต่เหมือนแบบว่าเราอะเดินดูของไปด้วยแวะนู่นแวะนี่แล้วก็แบบแดดมันร้อนอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่านานอะเออ
แกมันจบแล้วเว้ย มันมาจบที่ตรงนี้ คือถนนอะมันมาจบตรงปลาซาเดมาโยพอดีเว้ย แต่ว่าตอนเรามาเราเริ่มมาจากตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราเพิ่งเดินมาได้ข้างเดียว เดี๋ยวจะเดินกลับไปแล้วก็ ลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งของ ตลาดกัน
แล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยมีคุณลุงจากร้านที่เราไปซื้อของอะนางก็บอกว่าแบบเออสะพายกระเป๋าไว้ข้างหน้าสิ หลังจากนี้ทุกคนก็จะเห็นเราสะพายกระเป๋าไว้ข้างหน้าตลอดการเดินตลาดนะคะ เพราะว่าเราก็โดนจุบของ
ตอนนี้คือเดินมาอีกฝั่งของตลาดแหละ คือมันมีตลาดแค่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวเว้ย
แล้วพอเดินมาเรื่อยๆ มันก็จะมี Mercado San Telmo อีกอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบพวก Time Out Market อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีของจุกจิกขาย มีร้านอาหารข้างล่าง แล้วก็มีร้าน Dulce de Leche ด้วยอะไรอย่างงี้ คือตอนแรกอ่ะเราก็จะมาหาอะไรกินในนี้นะเว้ย เพราะเรารู้สึกว่า เออ ร้านอาหารมันเยอะ แต่แกก็เห็นใช่ปะว่าคนมันเยอะมาก คนเป็นมด มันไม่มีที่ให้เดินแบบที่นั่งเต็มหมด ฉันก็เลยถอดใจไปกินที่อื่นแล้วกัน พอได้ออกมาข้างนอกก็คือดีขึ้นเยอะมาก ลมเย็นได้หายใจหายคอเพราะข้างในคนเยอะไม่ไหว หายใจไม่ออกแบบของจริง
โอเคเธอก็คือพอเดินต่อมาเรื่อยๆมันจะเป็นปลาซาดูเรโกแล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นตลาดวันอาทิตย์อีก
คือตลาดตรงจัตุรัสอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันมีแค่วันอาทิตย์ไหม แต่ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ ตรงนี้มันก็จะมีพวกของจุกจิก ของเก่าเสื้อผ้า พวกของวินเทจอะไรอย่างเงี้ยขายเหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกโชว์แบบโชว์ดนตรีสด โชว์เปิดหมวกแบบเต้นแทงโก้อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ยเหมือนเหมือนได้ยินเสียงปรบมือได้ยินปะลองไปดูกันปะเผื่อมีโชว์อะไร
¿Esto está bien? Se larga entonces. ¡Aplauso para Carla! Ya quedó. ¡Y empate, che! ¡Esa vuelta!
เออตรงซานเตลโมมาเมื่อกี้ได้ดูเขาเต้นแทงโก้ดูโชว์ใช่ปะเชี่ยจะร้องไห้คือแบบว่า ไม่รู้มันปลื้มปิ่มมากเลยอะที่ได้มาเห็นอะไรแบบเนี้ย คือการได้มาเห็นอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่าแบบ แม่งมาถึงตรงนี้แล้วอะมาถึงอเมริกาใต้แล้วแม่งแบบ เออคือมันโคตรดีอะโคตรมีความสุขเลย
ก็นั่นแหละก็คือตอนเรายืนดูอยู่ใช่ไหมเขาก็เปิดเพลงแล้วก็ให้แบบผู้ชมที่อยู่จากหลาย ๆ ประเทศอะก็ออกมาเต้นเพลงของประเทศตัวเองอะไรเงี้ยแล้วตอนเรายืนดูอยู่อะ คือเราจะร้องไห้จริงๆเว้ยคือมันแบบเป็นความรู้สึกปลื้มปริ่มมาก ๆ ที่เราได้พาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วแบบมันภูมิใจกับตัวเองมาก ๆ แล้วก็ appreciate กับความมีชีวิตชีวาความหลากหลาย แล้วก็ความสวยงามของวัฒนธรรมของละตินอเมริกาที่แบบมันมากองรวมอยู่ตรงเนี้ยให้เราได้ดูอะแล้วโชว์แทงโก้ก็คือเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันสวยงามมากมัน มันดีไปหมดเลย คือเราจะร้องไห้จริงน้ำตาคือแบบปริ่มหลายรอบมากๆ แล้วก็พอเดินตลาดวันนี้เสร็จเนาะหลังจากเหน็ดเหนื่อย <laughs> มาทั้งวัน คือจริงๆเดินแค่ประมาณแบบ สองสาม ชั่วโมงเองนะ แต่ว่าแดดมันร้อนด้วยมั้งเราก็เลยเหนื่อยมากๆ ก็เลยเดินกลับไปโฮสเทลที่เราฝากกระเป๋าไว้ไปนั่งพักอยู่ที่นั่นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเที่ยวที่ กามินิโตที่ลาโบกาต่อนะคะ คือย่านลาโบกาเนี่ยลาโบกา technically แล้วเนี่ยมันแปลว่าปาก ซึ่งปากในที่เนี้ยมันหมายถึงปากแม่น้ำ เพราะว่าย่านเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงปากแม่น้ำเรียชูเอโลก่อนที่น้ำในแม่น้ำเนี่ยมันจะไหลไปรวมกับริโอเดลาปลาตาในด้านขวามือของ map นะคะ ส่วนกามินิโตที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นชื่อถนนเขาเรียกว่าเป็น Calle Museo ก็คือเป็นแบบเหมือน street museum เป็น Open Air Museum ซึ่งกามินิโตเนี่ยมันมาจากคำว่า camino ที่แปลว่าทางเดินหรือ way กามินิโตมันเป็นการทำให้แบบคำมันดูน่ารักเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยกามินิโตมันก็เลยแปลว่า little walkway หรือว่าทางเดินเล็กๆ อะไรอย่างงี้ เพราะว่าทางเดินนี้มันมีความยาวแค่ ร้อยห้าสิบ เมตรเองเท่านั้น คือกามินิโตมันเป็นถนนเส้นที่ค่อนข้างโด่งดัง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยว Buenos Aires หรืออาร์เจนตินาเนี่ยก็ จะไปเที่ยวที่นี่นะ เออ ก็จบเกร็ดประวัติศาสตร์วันนี้ เราไปเที่ยวกามินิโตกันดีกว่า Vamos vamos vamos
เวลา ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงยึก หกโมงเย็น หกโมงครึ่ง ก็ออกมาเดินเล่นอีกรอบตอนนี้คือแบบแดดมันลดลงเยอะมากแล้วลมก็เย็นดีสุดๆอาทิตย์มันตกประมาณสองทุ่มก็เลยมีเวลาเดินเล่นอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวจะลองไปคามินิโตกัน
พอตอนเย็นแล้วแบบกลายเป็นเมืองโรแมนติกไปเลยอะ Park นี้ก็คือ Parque Lezama นะคะ เป็น park ระหว่างทาง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเมล์ข้างๆ park นี้กัน แล้วเธอดูสิ คนออกมาทำกิจกรรมกัน ออกมาแบบนั่งชิล แล้วตรงนี้ก็มีตลาดอีกแล้ว Buenos Aires ตลาดเธอเยอะมาก น่าจะเป็นเพราะวันอาทิตย์ด้วยแหละ
เธอตอนนี้อยู่ที่ลาโบกากามินิโต พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วบรรยากาศดีมากๆเลย
เรานั่งรถเมล์มาประมาณ สิบ นาทีก็มาถึงย่านนี้แล้วนะคะ กามินิโต ซึ่ง <laughs> เออมันก็จะเป็นแบบย่านแบบตึกสีสันสดใสอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นร้านอาหารมีเมสซี่ถือถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลก เหมือนเขาเพิ่งเปลี่ยนตอนที่แบบเมสซี่ได้แชมป์อะไรเงี้ย บรรยากาศก็ประมาณนี้ คือเอาจริงเราไม่ได้เดินเล่นย่านนี้อะไรมาก เพราะว่าตอนที่เราไปถึงอะมันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เราไม่รู้ว่าแบบเราไปช้าด้วยไหม ก็เลยไปหาอะไรกินริมแม่น้ำแทนนะคะ เพราะเราหิวมาก แล้วบรรยากาศข้างๆแม่น้ำก็คือดีสุดๆ แล้วก็ได้แซนด์วิชมากิน แล้วก็ขอจบวันแล้วก็ลาทุกคนไปกับวิวสวยๆตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตรงนี้มากๆเลยนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
เฮ้ยเธอตอนนี้มาอยู่ที่สนามบินแล้วเมืองที่ใต้ที่สุดของโลก เฮ้ยโคตรสวย